เติมเกมวันนี้ผ่านเว็บโคด้าช็อปหับท่าทางใหม่ฟรีไปเลยทุกคนนี่เนาะเป็นท่าทางโคตรเท่เลยทุกคนเนาะท่าทางคาบุกิเขาก็ใช้เต็มที่ทุกคนนี่เนาะ แต่ก็ยังมีแอร์บอร์ดเลยทุกคนใช้เต็มที่ทุกคนโคตรเท่เลยนี่ทุกคนท่าทางเนาะโคตรเท่เลยนี่พี่กระไดทุกคน โอ้โคตรเท่ทุกคนเป็นท่าทางที่พี่เนาะฮัลโหลสวัสดีมินิกาอยู่กับซอง PPGAME เด้อสวัสดีน้องทุกคนเด้อ ทุกคนเนาะมื้อนี้พี่กาจะมาสอนน้องๆเติมเกม Free Fire ผ่านบัตรละเก่าหรือบัตรละหาง่ายๆเด้อเพราะว่าพี่มาสอนเป็นหยังเพราะว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาทุกคนเป็นกิจกรรมเติมเกมฮับทาใหม่ทุกคนเนาะนี่เนาะนี่เติมเกมครบ200ก็จะกระเพาะต่างนอกก็ฮับแอร์บอร์ดใหม่เลยทุกคนนี่โคตรเท่เลยทุกคนเนาะยังบ่พอทุกคนเติมเกมครบ400ก็อยู่กับเพชรต่างนอกก็ฮับทาใหม่ไปเลยทุกคนนี่เป็นทาใหม่ที่โคตรเท่เลยทุกคนทาคาบุกิก็เนาะ กิจกรรมนี่เพียงแต่3มื้อเท่านั้นเด้อทางน้องบ่เติมก็ถือว่าพลาดเด้อกิจกรรมนี่เริ่มตั้งแต่วันที่19จนถึงวันที่22เด้อทุกคนเด้อแล้วก็ยังมีอีกคนยังมีกิจกรรมเนาะเป็นกิจกรรมฟาร์มาทุกคนเป็นปืนมาใหม่ทุกคนหน่อยเนาะนี่ฟาร์มาโคตรเท่เลยเนาะเป็นทาที่โคตรเท่ทุกคนนี่เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าไอพี่จะมาสุ่มเด้อคลิปนี้พี่จะมาสุ่มคลิปนี้ไอพี่จะบ่สุ่มเนาะคลิปนี้พี่จะมาสอนน้องๆเติมเกมซื้อเด้อทุกคนเนาะเฮาก็จะบ่รอสากันเลยพี่ก็จะไปเติมเกมเลยคนเนาะตอนนี้เพชรไอพี่แกมีอยู่632เพชรเนาะเดี๋ยวเฮาจะปิดเกมไปเติมกันเลยทุกคนเนาะเพื่อหับทาใหม่เนาะไอพี่อยากได้แฮงคนเนาะทุกคนเนาะวิธีเติมเกม Free Fire ผ่านเว็บโคด้าช็อปกันง่ายๆเนาะทุกคนเนาะเพียงแต่ทุกคนเลื่อนลงมาหนึ่งอยู่กล่องวิดีโอนี้สิมีลิงก์ที่พี่ไว้ให้ทุกคนกดเข้าลิงก์นี้เลยเด้อกดเข้าไปปึ๊บ เมื่อทุกคนกดเข้ามาแล้วมันสิเข้ามาหน้านี้ให้ทุกคนเลือกเอาเกม Free Fire เด้อเบิ่งขวามือเด้อกดเข้าไปปึ๊บ เมื่อมันเข้ามาในแล้วให้ทุกคนเลือกเด้อว่าจะเติมราคาใดพี่ก็จะเติมราคา200เซลเด้อราคา 68,224 กีบเนาะ พี่ก็ติ๊กถือตัวใน200เซลเด้อทุกคนเด้อแบบนี้เด้อราคาให้ทุกคนเลือกเอาเด้อทุกคนใส่เบอร์ราคาแล้วเบอร์ที่พัดบอแล้วเบอร์ละเก่าเนาะไอพี่ก็ใส่เบอร์ละเก่าพี่ก็ติ๊กตัว U detail เด้อกดเข้าไปปึ๊บ เมื่อทุกคนติ๊กแล้วให้ทุกคนเลือกรางวัลหนึ่งให้ทุกคนใส่ Gmail เด้อ Gmail นี่ต้องเป็น Gmail ของทุกคนเองเด้อเพื่อความปลอดภัยเขาเนาะถ้าทุกคนบ่มีการใส่ Gmail ให้พี่ก็ได้เด้อเมื่อเฮาใส่ทุกอย่างโอเคแล้วให้ทุกคนกดซื้อตอนนี้เด้อบ่งข้อมือกดเข้าไปปึ๊บ ทุกคนเนาะมันก็สิข้ามมาไหนเนาะให้ทุกคนใส่เบอร์โทรศัพท์เด้อต้องเป็นเบอร์ของเจ้าเองเด้อบ่แม่นเบอร์ไอพี่เด้อไอพี่ก็จะใส่เบอร์โทรศัพท์ไอพี่เนาะ 02094085014 เมื่อทุกคนใส่เบอร์โทรศัพท์ให้ทุกคนกดว่าจื่อข่อยเนาะแล้วก็กดสืบต่อทุกคนเนาะกดสืบต่อปึ๊บแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ มันก็จะส่งรหัสมา6ตัวเลขเนาะมาทางเบอร์โทรศัพท์ตอนนี้มันก็ส่งมาให้คนเนาะแล้วกดเข้าไปกันเลยนี่รหัสเนาะรหัสก็คือ677508ทุกคนเนาะ ชำระเงินสำเร็จเรียบร้อยโอเคเนาะทุกคนเนาะ มันก็จะส่งรหัสมาทางเบอร์เขาเนาะเป็นรหัส Garena เขาเนาะนี่มันก็ส่งมาให้เขาเนาะนี่คือรหัสนะเขาเนาะเดี๋ยวพี่จะคัดลอกก่อนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวพี่จะวงแดงๆให้เบิ่งทุกคนเด้อนี่คือวงแดงๆเนาะไอพี่วงแดงคัดลอกกับตัวนี้ทุกคนเด้อเมื่อทุกคนคัดลอกแล้วให้ทุกคนปิดหน้านี้ไปเลยทุกคนเนาะปิดหน้านี้ให้ทุกคน ไปเติมใน Google อีกทีนึงเนาะเฮาก็จะเข้า Google กันเลยทุกคนให้ทุกคนมาเข้า Google อีกทีนึงเด้อให้ทุกคนพิมพ์ว่าเติมเกมเป็นภาษาไทยทุกคนเด้อกดเข้าไปปึ๊บ ເມື່ອເຮົານັ້ນນີ້ໃຫ້ທຸກຄົນເລືອກເກມ Free Fire ເດີກົດເຂົ້າໄປປຶບ ມັນກໍຊິບອກໃຫ້ໃສ່ ID ທຸກຄົນເນາະເຮົາກໍເລືອກຕົວ ID ຕົວທີ2ເນາະກົດເຂົ້າໄປປຶບ ມາຮອດອັນນີ້ໃຫ້ທຸກຄົນໃສ່ ID เด้อ ID คือหยังก็คือ ID ตัวละครของเจ้าในเกมทุกคนเนาะเจ้าต้องไปเอา ID ตัวละครเจ้าในเกมมาใส่เนาะถ้าไผจื้อกดใส่เลยทุกคนเนาะพี่ก็จื้อเนาะ128308559นี่คือ ID ตัวละครในเกมเนาะเฮากดเข้าสู่ระบบกดเข้าไปปึ๊บ เมื่อมันฮอดหน้านี่ให้ทุกคนเช็คเบิ่งชื่อว่าชื่อเจ้ามันชื่อแท้บ่มันถูกหรือบ่ทุกคนเนาะของพี่ก็ถูกเนาะเกม PP เนาะเมื่อทุกคนเช็คเบิ่งชื่อแล้วโอเคแล้วทุกคนก็ นี่เนาะเลือกมาตัวที่2เนาะทุกคน เติมเงินพิเศษทุกคนเนาะเมื่อทุกคนเลือกแล้วเฮาก็โตคัดลอก เฮาก็เอารหัสตัวเฮาคัดลอกเฮามาวางไว้ทุกคนเนาะกดเข้าไปกดปึ๊บกดวางเขาเนาะเมื่อทุกคนกดวางแล้วทุกคนกดยืนยันเด้อกดเข้าไปปึ๊บ นี่ครับทุกคนนี่ก็ได้เนาะวิธีเติมเกมผ่านเว็บโคด้าช็อปกันง่ายๆเนาะนี่คือไอพี่มาสอนเติมเกมล่าสุดเลยเนาะเนาะมาทุกคนเนาะตอนนี้พี่กามาอยู่ในเกมไปเรียบร้อยแล้วเนาะพี่ก็จะกดเข้าไปเบิ่งว่าท่าใหม่เฮามันเด้งหรือบ่ทุกคนกับแอร์บอร์ดทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮากดเข้าไปเบิ่งกันเลยมา ปึ๊บทุกคน บอกว่าเป็นท่าที่โคตรงามเลยทุกคนนี่พี่อยากได้แฮงนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยทุกคนเป็นท่าใหม่เนาะ นี่ว่าทุกคนเติมเกมมานี่ผ่านเว็บโคด้าช็อปหับท่าใหม่เลยทุกคนนี่เนาะเป็นท่าทางโคตรเท่เลยทุกคนเนาะท่าทางคาบุกิเขาก็ใช้ทันทีทุกคนนี่เนาะ และก็ยังมีแอร์บอร์ดทุกคนใช้ทันทีทุกคนโคตรเท่เลยเป็นท่าทางมาใหม่ทุกคนเนาะเป็นท่าทางเลยเนาะ นี่ว่าทุกคนท่าใหม่โคตรเท่เลยนี่ว่าทุกคนเห็นบ่เท่บ่ไอพี่ก็เติมราคา200เสีย2เทื่อก็เนาะกะเหลือเนาะเฟดเนาะก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเด้อพี่แค่มาสอนน้องๆเติมเกมผ่านเว็บโคด้าช็อปเติมผ่านบัตรละเก่ายังไงเนาะถ้าน้องๆได้น้องๆก็เติมแบบที่พี่สอนเลยทางน้องบ่เข้าใจน้องๆก็ปั่นเบิ่งช้าๆเด้อปั่นช้าๆเนาะถ้าบ่เข้าใจก็ปั่นตามที่พี่สอนเลย เดี๋ยวกันพี่ก็จะจากไปเพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายปลาจากกันไปด้วย ปืนใหม่ทุกคนโคตรไทยแน่นอนไหน